ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เราก็ มาจับผิดนะครับจับผิด ในระบบ Ngv-development นะครับเราทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเวลา เจ็ดแปด ปีมาแล้วนะครับก็ การ ลองผลนั้นนะครับเราก็จะยึดในเรื่องของการใช้ขวดตรวจความประหยัดแบบเรียลไทม์นะครับ เรียลไทม์ในที่นี้นั่นหมายความว่าเราเห็นด้วยตานะครับแบบตรงไปตรงมานะครับแบบต่อเนื่องนะครับว่าการขับนะครับออกออกตัวได้เลยครับ การขับนั้นนะครับในสภาพจราจรแบบไหนนะครับจะ สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในรูปแบบใดนะครับเราจะ จับผิดกันนะครับในด้วยสายตาเรานะครับและก็ขณะนี้นะครับผมก็ได้บันทึกวิดีโอนะครับมอนิเตอร์ให้ท่านผู้ชมได้เห็น กันอย่างต่อเนื่องนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับเราจะไปแนะนำตัวท่านด็อกเตอร์จักริดนะครับ สวัสดีครับท่านด็อกเตอร์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ก็คุณพิสารนะฮะ
นอกจากชื่อ นอกจากชื่อด็อกเตอร์จักริดแล้วนะครับ อยากจะถามว่า ตำแหน่งหน้าที่ท่านประจำอยู่ที่ใดครับ
ครับ ก็เป็น
สอนภาควิชาอะไรด้วยนะครับ
ปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนบุญจิตวิทยา
ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษนะครับมหาวิทยาลัยบูรพา
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็อยู่ทั้งด้านภาคศึกษาศาสตร์ แล้วก็ภาค วิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ครับ
วิศวะไฟฟ้าครับ
ครับ ครับก็ขอเกริ่นนำนิดนึงนะครับ ท่านดรจักริดท่านก็ มาร่วมกันวิจัยนะครับโดยท่านดรจักริด ไม่ได้งบจากทางใดเลยนะครับรวมทั้ง Ngv-development ก็ ติดตั้งแล้วเก็บเงินเต็มๆเลยนะครับ ก็ท่านก็ มีใจนะครับที่จะร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องราวของวาระแห่งชาตินะครับในการ ติดตามผลิตภัณฑ์นะครับในการค้นหาผลิตภัณฑ์นะครับว่า สิ่งใด จะตอบโจทย์กับสังคมได้มากน้อยเพียงใดนะครับเพราะว่าเรื่องราวของพลังงาน นั้นนะครับถือว่าประเทศชาติเรานั้น ยังไม่สามารถที่จะขายข้าวและไปแลกกับน้ำมันมาได้นะครับทั้งๆที่ประเทศไทยนั้น เป็นประเทศที่ ขายข้าวออก สู่ตลาดโลกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่แย่มากนะครับในการ ใช้พลังงานในประเทศไทยเรานะครับ ต้องมีการพัฒนา ครับในภาครัฐนั้นนะครับประกาศเป็นวาระแห่งชาตินะครับก็คงต้องค้นหากันนะครับว่า สิ่งใดเป็นวาระแห่งชาติตัวจริงนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปแนะนำ อาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมพิสารนะครับ
ครับอาจารย์พิสารนะครับ ครับต่อเลยครับ
ครับ
จาก
ผมอยู่แคทเทเลคอมครับ
แคทเทเลคอมนะครับ
ครับ
ครับ ก็ถือได้ว่าเป็น ผู้รู้นะครับในเรื่องของ ยานยนต์นะครับและก็วิศวะยานยนต์นะครับในหมวดของคอมพิวเตอร์และอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ถือได้ว่าวันนี้เรามา จับผิดนะครับจับผิดในเรื่องราวของการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ ว่าในหนึ่งกิโลนั้น อัตราสิ้นเปลือง ในร้อยกิโลเมตรขึ้นไปสามารถทำได้หรือไม่นะครับรถคันนี้เป็น รถเรนเจอร์นะครับ ที หก นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับในเครื่องยนต์จุที่ สามจุดสอง นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนา รูปแบบ All New ทุกจุดนะครับ All New ทุกกระเบียดนิ้วใน Ranger ตัวนี้นะครับ เครื่องบล็อกใหม่นะครับในการจ่ายรูปแบบของ Euro ไฟว์ นะครับก็ถือได้ว่าเป็น เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของ Ford นะครับซึ่งเป็นที่นิยมนะในตลาดโลกอย่างมากมายนะครับในประเทศไทยนั้นก็เป็น ฐานการผลิตส่งไปหลายๆประเทศนะครับก็ถือได้ว่าการผลิตนั้นไม่สามารถที่จะตอบสนองกับ ผู้ใช้ที่เรียกร้องกันมาอย่างต่อเนื่องสองปีนะครับ ก็เชื่ออย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านที่จะออกรถ สามจุดสอง ตัวนี้ก็ ค่อนข้างจะ ใช้เวลาในการรอรถค่อนข้างนานนะครับ รอนานไหมครับสำหรับคันนี้
ประมาณสองเดือนนะครับ
อ๋อสองเดือนนี่ถือว่าเร็วนะครับ
อ่า
ครับ
เขาบอกว่าเป็นสีที่คนไม่ต้องการใช่ไหมครับสีเทา
ครับ อ๋อ ถ้าเป็นสีส้มนี่ยากเลยนะ
อ่า
ฮะ
ครับ ตอนนี้มันจอดลำบากกันนะ
ฮะ
งั้นผมก็จะลองหยุดแล้วออกใหม่แต่ว่า
ฮะ
ออกครั้งที่หนึ่งมีความรู้สึกว่ามัน แตกต่างนะครับคือ มันจะรู้สึก ว่ามันจะ smooth กว่านะเออจะ
สมมติกว่าแล้วครับ
คือคือ smooth ในการเปลี่ยนเกียร์นะครับจากห้าไปหก
ฮะ ฮะ
อย่างที่ที่เคยคุยกันไว้อะนะครับว่ามันรอรอบสูง
ครับผม ครับ
แต่ดูนี้รู้สึกว่าจะจะ อยู่ที่ประมาณพันแปดพันเก้าสองพันอะไรอย่างเงี้ยก็คือปกตินะครับ
ครับ
ดูรู้สึกอย่างนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ ภาพรวมก็ ผม
ก็เดี๋ยวเราผมว่าลองลองลองนิ่งๆกันสักระยะหนึ่งนะครับลองนิ่งๆกันสักระยะหนึ่ง
เอสอีกหน่อยเนาะ อ่า ตอนนี้อยู่ที่ร้อยนะครับ
ครับความเร็วร้อยนะครับ
พยายามตกนะครับ
ครับสำหรับใน ขวดที่เราได้เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นขวดที่บรรจุน้ำมัน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ขณะนี้รับประทานไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีใช่ไหมครับท่านดรครับ
ครับใช่ครับโดยประมาณ
อ่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะครับเราวิ่งไปแล้วแปด แปดกิโลนะครับ
แปดกิโลสี่
ครับ
แปดจุดห้า
ครับ
อ่า
แปดจุดห้าเราขณะนี้นะครับเราตัวเลขบ่งบอกไว้นะครับ ร้อยกิโลกินแปดร้อยซีซีนะครับ ตรงหรือไม่นะครับเราจะมาจับผิดนะครับ ไม่ว่าจะผิดหรือถูกนะครับก็เป็นการรายงานอย่างตรงไปตรงมานะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้ว สามจุดสอง นะครับ เราวิ่งกันระดับความเร็วหนึ่งร้อยก็คงจะสิบกิโลต่อลิตรนะครับ ขณะนี้ก็ ตอนนี้เข้าสู่น่าจะเข้าสู่สิบกิโลนะครับใกล้เคียงสิบกิโลนะครับก็ยังกินไปประมาณสองร้อยซีซีนะครับณขณะนี้นะครับเรา ยังคงไม่ได้ set up อะไรนะครับเพราะว่าเราต้องการที่จะหาค่านะครับในขณะที่เรารู้สึกขับสบายๆขับไม่ยากใช่ไหมครับ
ไม่ยาก
อ่ะ ก็เราสามารถที่จะเล่นตัวเลขได้นะครับในการที่จะให้ ประหยัดมากหรือประหยัดน้อยและสัมพันธ์กับการขับสะดวกสบายในสภาพ ทุกๆจราจรนะครับ เราลองกลับไปดูได้ไหมครับว่าตอนนี้วิ่งไปแล้วถึงสิบกิโลหรือยัง อ่า สิบจุดห้านะครับเอาละครับ
สิบจุดห้า
สิบจุดห้า ตอนนี้เรากินไปสักสองร้อยซีซีได้ใช่ไหมครับ
น่าจะนะฮะ
ประมาณสองร้อย สองร้อยนิดหน่อยนะครับเราจะลองอย่างนี้นะครับฮะฮะ
ผมว่าจะไม่ถึงเลยนะฮะ ผมว่าประมาณร้อยแปดสิบนะฮะ
หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอ้าวเราตอนนี้เราจะลองสิบกิโลเหมือนกันนะครับในสภาพ
ถ้าประหยัด
เอ็นจี
อ่า
วี ล้วนๆนะเอ้ยดีเซลล้วนๆนะครับจะไปดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับความเร็วเท่าเดิมนะครับ
ร้อยเดิมนะสองร้อย
นะฮะ ความเร็วเท่าเดิมนะครับ เอ็น จี วี มีช่วงออกตัวในช่วงแรกนะครับมีการเปลี่ยนเกียร์ณขณะนี้เราลองน้ำมันเพียวๆถือว่าเป็นการลอยตัวแล้วนะครับไม่มีการบิดตัวที่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับเสียเปรียบเดี๋ยวลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่า พื้นฐานของการใช้น้ำมันเพียวๆนะครับ จะเป็นการตอบสนองความประหยัดอย่างไรนะครับ เอ่อเดี๋ยวเรากลับไปดูที่กิโลเลยครับ
ตอนนี้อยู่ที่กิโลอยู่นะครับ
อ่าที่กิโลใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็ไปหนึ่งกิโลนะครับ จะดูนะครับว่าเรากินสองร้อยซีซีจะวิ่งได้กี่กิโลนะครับ เมื่อกี้นี่ สิบจุดห้า ใช่ไหมครับ
ครับ ความเรียบของผิวถนนนี้เป็นยังไงบ้างครับถือว่าใกล้เคียงไหม
ความเรียบถนนก็มีมีผลนิดหน่อยแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่แรงเสียดทานพื้นถนนกับยางรถยนต์เราค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่า ยางนั้นนะครับ เมื่อถูกกดจะเกิดการยุบตัวนะครับก็ไปรับรูปกับดอกยางเรานะครับฉะนั้นเป็นช่วงที่หนืดตัวสูงสุดนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงตากแดด ตั้งแต่เช้านะครับจนเย็นนะครับก็จะมีผลกระทบทุกคันนะครับซึ่งในอดีตนั้น Ngv-development ถึงถึงกับ ไม่กล้าส่งรถตอน ห้าโมงเย็นสำหรับในเวอร์ชัน สองสามสี่ นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าส่งตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่าศักยภาพของระบบเราเรานั้นนะครับสามารถจะตอบสนองและชดเชยการจ่ายในทุกรูปแบบนะครับ ครับ
เอ๊ะตอนนี้ดูว่ากินไปอีกขีดได้ไหมครับเนี่ย
ตอนนี้
น่าจะได้นะ
เกินแล้วครับ
เกินนะครับ
ตอนนี้ สามจุดแปด นะครับ สามจุดแปด อ่าตอนนี้น่าจะกินไปครึ่งของเมื่อกี้นี้แล้วนะครับประมาณสี่กิโลนะครับ สามจุดห้า กิโลกินเท่ากับ สิบจุดห้า กิโลนะครับ ครับก็ เห็นกันจ่าๆนะครับ เราจะกลับไป เอาแบบไหนดีครับ ดอกเตอร์ครับ
เอาเดี๋ยวเอาให้ถึงยี่สิบเอ็ดจุด
อ่าถึงยี่สิบเอ็ดจุดอ่ายี่สิบเอ็ดจุด
ยี่สิบ อ่าอ่าอยู่จุดห้าเลยนะ
อ่ายี่สิบจุดห้านะครับเราเอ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 า
ยี่สิบจุดห้า
สิบจุดห้า ต่อ สิบจุดห้า นะครับเดี๋ยวเราจะไปวัดกันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับว่า
อ่า
กินไปเท่าไหร่เดี๋ยวเราคงจะจอดไป ดูกันนะครับว่า ในระยะทางเท่ากัน มีความต่าง มากน้อยเพียงใดนะครับ
เอ๊ะถ้าสงสัยว่าถ้าเราใช้ Cruise Control จะมีผลไหมครับ
เอ่อ
ในการเหยียบ
ก็ก็ประหยัดกันเดิมเยอะครับเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีหมวดล็อก cruise control กันด้วยดีกว่านะครับ
อ่าเดี๋ยวลองอ่าเดี๋ยว
ครับก็เป็นเรื่องราวที่หลายๆท่านก็คงข้องใจกันมาอยู่นานนะครับว่า ในขณะที่เราใช้ cruise control นั้นผลจะเป็นเช่นไรนะครับ ก็วันนี้นะครับ เเรามีสองอาจารย์นะครับมาร่วมด้วยช่วยกันในการ จับผิดนะครับ จับผิด จับผิดในที่นี้ก็อาจจะดูฟังแล้วรุนแรงนิดนึงนะครับก็เป็นการจับผิด ก็เอาให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับการที่เราจะใช้อะไรเราก็ต้องจับผิดจับถูกเพื่อที่จะรู้ว่าข้อดีมันเป็นอย่างไรนะครับและก็ข้อเสียมันเป็นอย่างไรนะครับก็ตรงไปตรงมานะครับสำหรับ Ngv-development บันทึกสด ไม่มีการตัดต่อวิดีโอทุกวิดีโอนะครับเราจะนำเสนอกันอย่างตรงไปตรงมานะครับเพื่อประโยชน์แก่มวลชนนะครับสำหรับคนที่ใช้ดีเซลนะครับที่ไม่มีทางออกนะครับ ในระบบ Ngv-tfc ในปัจจุบันนี้นะครับเราก็ไม่มีการดัดแปลงเครื่องยนต์แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับก็ ก๊าซหมดเมื่อใดนะครับกลับไปขับน้ำมันได้เหมือนเดิมนะครับในส่วนเครื่องยนต์นั้นจะเป็นไปตามเดิมทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งสามารถใช้วิเคราะห์เครื่องมือวิเคราะห์ของพื้นฐานโรงงานผู้ผลิต ได้เหมือนเดิมทั้งสิ้นนะครับฉะนั้น ท่านผู้ที่สนใจก็ตัดความกังวลไปได้เลยนะครับ หลังติดตั้งนั้นก็จะเป็นตามสภาพเดิมทั้งสิ้นนะครับ เราไปที่ สิบแปดจุดสอง แล้วนะครับ สิบจุดห้า ต่อ สิบจุดห้า นะครับเดี๋ยวจะมาดูว่า อัตราสิ้นเปลืองมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับ ขณะนี้เรายังคงเป็นในรูปแบบ ปรับไม่ได้
มัน
full scale นะครับปรับในรูปแบบ standard นะครับ ครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับ
อืม
การขับยัง
ตินะครับ
ขับง่ายอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้มันเป็นน้ำมันต้องง่ายเนี่ย
อันนี้น้ำมันน้ำมันปกติ
น้ำมันต้องง่ายอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ถ้าตรงไป
ผมว่าถ้ายูเทิร์นก็จะเลยนะ เอายังไง
ตรงดีกว่าครับเขาไม่ได้
อ่า อ่าถ้าตรงก็ไม่มีที่จอดอยู่ดี
อ๋อเหรอ
อ่า
เอางั้นลง
เอาละเอาละช่องนี้แหละ
ครับ ก็จะหย่อนไป หย่อนไปกิโลหนึ่งพอดี อืม
เออ เนี่ยถ้าเราจอดถ้าเราเรากลับหัวกลับหัวก็จะเลยนิดนึง
เดี๋ยวขอให้เป็นตามตามระยะเป๊ะเลยครับแต่ว่า
เอา อ่าตามระยะเป๊ะอย่างนั้นอายูเทิร์นมาครึ่งกิโลน่าจะใกล้เคียง
ครับ ครับ
อ่า
ช่องนี้ถูกแล้วใช่ไหมครับ
ยี่สิบจุดสองถูกครับ ผมว่าเกินแน่เลยเนี่ยตอนนี้มันสามแล้วเนี่ย สามแล้ว
ยี่สิบจุดห้า
เออเออยังเหลืออีกห้าเนี่ยอ่ายังเหลือห้าโอเคพอดีละ
เหลืออีกหนึ่งจุดห้าใช่ครับ
นี่แหละครับ เมื่อสักครู่นี้ เรายุบไปสองร้อยซีซีตอนนี้น่าจะ เกือบใกล้ๆลิตรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราชิดขวานะครับ สิบจุดห้า ต่อ สิบจุดห้า กิโลนะครับในการดีเบตระหว่าง เอ็น จี วี บวกดีเซลกับ ดีเซลเพียวๆนะครับเราจะมาดูกันนะครับ ว่าหลังจาก ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด จอดนี้เลยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตรงนู้นดีกว่าครับนิดหนึ่ง
อ่า